ผมวันนี้ท่านผู้ตรวจมรสีมา
อืม อืม
คุยกับเรานะครับ
ค่ะ
สิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตร
อืมตามกฎหมายแล้วเขามีระบุไหมว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณรายการนะคะ ก่อนอื่นต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าในสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรนะคะ ในแต่ละเดือน มีผู้ประกันตนที่เป็นสมาชิกนะคะมายื่นเบิกกันจำนวนมากเลยค่ะท่าน
ครับ อื
อย่าง
อืม
ม
ข้อมูลของเดือนมีนาคมเนี่ย จะมียอดที่มาเบิกทั้งสิ้น30,000กว่ารายเลยค่ะ ทั้งเดือนทั่วประเทศ
อืม
โอ้โห
ทุกสาขา
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
ยอด 31,900 ราย อันนี้ดึงมาเฉพาะยอดของเดือนเดียวนะคะ
อ่าฮะ
อืม
เราจ่ายสิทธิกรณีนี้ไป 525 ล้านบาทเศษค่ะท่าน
โอ้แล้ว
ซึ่งเดี๋ยวเราคงมาฟังกันว่า
อืม
อ่า
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่าฮะคนที่จะใช้สิทธิ์
ค่ะ
กรณีคลอดบุตรได้เนี่ยต้องทำประกัน ตนประกันสังคมเอาไว้
มาตราไหนบ้าง
มาตราไหนบ้างครับท่านผอท่านผู้ตรวจครับ
เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33ก็คือผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการ แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 39 ค่ะท่าน
อ่า
มาตรา 39 ก็คือ
อืม
33 เดิมที่ออกจากงาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปสมัครต่อนะ
ต่อ
ยังดูแลอยู่
คะได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะ
ก็ได้รับการดูแลอยู่ค่ะ
เฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ
อืม 13 กับ 39
39 เท่านั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะท่าน
ที่จะได้สิทธิ์
ค่ะ
กรณีคลอดบุตรแล้วก็
การมีคลอดบุตรค่ะท่าน
ต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะผู้ชายเราไม่ให้นะครับ
<laughs> อดใช่ไหม
อ๋อแต่ผู้ชายให้กรณีที่
ได้ ได้ด้วยค่ะท่านได้ด้วย
ให้ด้วย
ผมลืมไป
ก็
ก็คือถ้าภรรยา
ผู้ชาย ผู้ชายไม่ได้ตั้งท้องแต่ว่า
ภรรยาก็มาเบิกเอาหลักฐานจากภรรยามาเบิกได้
ภรรยา เดี๋ยวไปคุยในรายละเอียดกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เรียนได้เลยค่ะท่านก็คือ เงื่อนไขในการได้รับสิทธิ์นิดหนึ่งนะคะ ว่า
ต้อง
กำหนดไว้ว่าจะต้องส่งเงินสมทบ
ส่ง
อืม
มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนเดือนที่คลอดค่ะท่าน
อ๋อ
ใช้คำ
5 ใน
อันนี้คือหลัก
ว่าก่อนเดือนที่คลอด
15 เดือน
ค่ะเงื่อนไข
ค่ะ
ต้อง5ใน15เดือนคุณส่งมา5ภายใน15เดือนคุณจะได้สิทธิ์
ค่ะก่อนเดือนที่คลอดค่ะหมายถึงว่า
อืม
ได้สิทธิ์เบิก
ถ้าคลอดในเดือนนี้เดือนนี้คือเดือนพฤษภาคมนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เงินสมทบเราก็ ตรวจสอบย้อนไป 15 เดือนแต่ นับนะให้ถึงเดือนเมษายนนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือเมษายนถอยหลังไป 15 เดือนนับว่า
อืมอืม
มีเงินสมทบครบ 5 เดือนก็ใช้สิทธิ์ได้
ส่วนใหญ่มาตรา33ไม่ค่อยพลาดใช่ไหมครับท่านผู้ตรวจ
อ๋อ อืม
ค่ะ
เพราะอยู่ในระบบแต่ว่า39มีเหมือนกันบางคน
อ๋อ
ถ้าไม่ครบ5ใน15
อืม
ก็ไม่ได้
ก็ไม่สามารถเบิกได้แต่
ก็ไม่ได้
อ๋อ
ว่ามาตรา 39 ก็ตอนนี้ก็สะดวกค่ะท่านเพราะส่วนใหญ่เราใช้วิธีหักเงินจากบัญชีธนาคาร
ก็ไม่ได้
อ๋อหัก
ก็ไม่ลืม
ส่วนใหญ่
อัตโนมัติอยู่แล้ว
ก็ไม่ค่อยลืมกัน
ค่ะเกือบทั่วประเทศใช่ค่ะ
ค่ะอืมอืม
เพราะว่าพอมีเงินอยู่ในบัญชีตามระบบก็จะหัก
อืม
ทุกเดือนนะคะ
อ่าอ่าฮะ
อือ ฮึๆ
ก็จะไม่พลาด
ค่ะ
นะคะ ทีนี้
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ในส่วนของการคลอดบุตรเนี่ยอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นว่าเราให้เบิกทั้งผู้ประกันตนที่เป็น ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
อืมฮึ อืมอืมอืม
อืม
ผู้ประกันตนชายก็เบิกให้ภรรยาได้
อืม
อ่า
ผู้ประกันตนหญิงอันนั้นเบิกได้อยู่แล้วนะคะ
เบิกตัวเองเบิกให้ตัวเอง
อืม
ค่ะ
ไป
อืมๆค่ะ
เบิกให้ตัวเองทีนี้ในส่วนของผู้ประกันตนหญิงเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ก็คืออันที่หนึ่งต้องเป็นเงินค่าคลอดบุตรเราจ่ายเหมาจ่ายเป็น 15,000 บาทค่ะท่าน
อืม
ค่าคลอดรับไปเลย 15,000
อันนี้ค่าคลอดบุตรเนี่ย 15,000 บาทไม่จำกัดจำนวนครั้ง
เหมาจ่าย
ไม่จำกัด
อ่า
ผู้ประกันตนหญิงได้อันที่สองก็คือเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดค่ะ
จำนวนครั้ง
อ่
อันนี้
อืม
า
สำหรับผู้ประกันตนหญิงนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เราจ่ายให้ในอัตรา50%ของค่าจ้างเป็น ระยะเวลา90วัน
อ่าสามเดือนสาม
อ๋อ
ก็ยกตัวอย่
เดือน
ค่ะ
อ่า
างที่เพดานสูงสุดของประกันสังคมตอนนี้ก็ยัง 15,000 บาทอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ผู้ประกันตนหญิงเบิกก็จะได้ครึ่งหนึ่งเมื่อกี้50% ก็คือ
7,500
7,500 คูณ
อ่า
อืม
3ค่ะท่าน
อือฮึ
คูณสามเลยรับไปก้อนเดียวเลย
เพราะว่าเป็นระยะเวลา90วันคูณ3เท่ากับ 22,500บาท
ค่ะ
เออครับผม
แล้วก็จะมีค่าคลอดอีก 15,000 บาท
อ่า
อืม
ก็
ฮะ
อืม
รวมแล้วก็ 37,500 บาท
อ่าฮะ
อือฮึ
สำหรับผู้ประกันตนที่มีฐานเพดานสูงสุดอยู่ที่ 15,000
ค่ะ
ทีนี้ถ้าได้ค่าจ้าง
อ่าฮะ
10,000 สำหรับผู้ประกันตนหญิงตรงนี้ก็จะ
เหลือ 5,000
มีเงินสงเคราะห์เหลือ 5,000 ค่ะท่าน
อืมครับ
อืม
5,000 คูณ 35,000 แล้วก็บวก 15,000 ก็เป็น
โอเค
ค่ะ
อ่าฮะ
30,000 สำหรับ ในส่วนของเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดที่เราให้ผู้หญิงเบิกเนี่ยมีข้อจำกัดตรงที่เบิกได้ไม่เกิน2ครั้ง
อืม
แต่ค่าคลอดเนี่ยไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะท่านก็คือถ้ามีลูก มีบุตรคนที่3
อืม
สมมติผู้หญิงใช้สิทธิ์นะคะบุตรคนที่3ใช้สิทธิ์ต่อก็จะได้แค่
อืม
15,000 บาทในเรื่องค่าคลอดนะคะเพราะใช้สิทธิ์สงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดไปครบ2ครั้งแล้ว
อืมอืม
อือฮึ
อ่าฮะ
นะคะ
ค่าคลอดเนี่ย
สำหรับผู้ ค่ะ
พอท่านผู้ตรวจกับค่าคลอดเนี่ยได้ทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
มีข้อจำกัดไหมว่าสามคนสองคนไม่มี
ใช่ค่ะท่านค่ะ ไม่ค่ะไม่จำกัดค่ะท่าน
คือจะกี่ท้องก็แล้วแต่
อืมอืมอืม
ได้ใช่ค่ะ
คุณขยันตั้งท้องก็ไม่ว่ากันก็ให้ไป
ไม่
ให้เบิกได้เลย
ค่าคลอด
อันนี้คือเป็นเหมาจ่ายคือ
ค่ะท่าน
15,000 บาท
ไม่ระบุว่าเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
ไม
รัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนให้ 15,000เป็น
่ ให้
ไม่ระบุค่ะท่าน
เหมาจ่าย
ทำคลอดกับหมอตำแยยังได้15,000เลย
อ๋อ
ได้ค่ะได้
เขาไม่เขาให้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรายอ๋อเหมาไปส่วน
ค่ะ
สงเคราะห์หยุดงานอันนี้ได้แค่สองครั้ง
อือฮึ
ได้ 2 ครั้ง
สองคน
อืม
อ่ะต่อครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ตรวจครับ
ทีนี้ในส่วนของเมื่อกี้เราเรียนว่าผู้ประกันตนหญิงเบิกให้ตนเองถ้าผู้ประกันตนชาย
อ่าผู้ชายบ้าง
เบิกให้ภรรยาที่ไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะท่าน
อ่าฮะ
ก็จะได้รับเฉพาะเงิน ค่าคลอดบุตรเหมาจ่าย
ค่าคลอดอ่า
อืม
15,000 บาท
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ
อ๋อเพราะผู้ชายไม่ได้หยุดงานนี่
อืม
ไม่ต้องหยุดงานไปเลี้ยงลูก
ใช่ใช่
ไม่เออไม่ได้ให้
ก็ยัง
<laughs>
ไม่ได้ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้นะคะ
ใช่ใช่
อันนี้
ทีนี้ในเรื่องคลอดบุตร
ได้ทุกครั้งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านใช่ค่ะ
ไม่จำกัดจำนวนครั้งอืม
เออกี่ท้องก็ได้ ขยันทำก็ได้รับไป
กี่ท้องก็ได้ค่ะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
15,000อืมครับ
ให้จ่ายได้เลย ทีนี้ในกรณีคลอดบุตรเนี่ยเรายังให้สิทธิ์ในเรื่องที่3ก็คือค่าตรวจและฝากครรภ์ค่ะท่านอีก
อืม
อ๋อครับ
1,500 บาท
ค่ะ
นะคะ
ค่าตรวจแล้วก็ฝากครรภ์
อืม
อ่า
เราให้ในหนึ่งท้องเนี่ยให้ 1,500 บาทโดย
อันนี้ก็เหมาจ่ายเหมือนกันใช่ไหม
มีกำหนดเงื่อนไขไว้นิดนึงค่ะท่านว่าถ้าอายุครรภ์ไม่เกินเราเหมาจ่ายให้เลย แต่ว่าถ้าผู้ประกันตนจะเบิกเป็นช่วงๆก็กำหนดว่าอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์
อ่า
จะไปเบิกก่อนก็ได้ ก็เอา
อ่า
ใบรับรองแพทย์หรือสมุดฝากครรภ์ไป อันนี้ก็ได้ไม่เกิน
อ๋อ
500 อายุครรภ์มากกว่า
อืม
12 สัปดาห์เบิกได้ 300 เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ แต่โดยปกติ
อ๋อเป็น step เวลาอยู่
ใช่ค่ะท่าน แต่ว่าโดยปกติก็จะแนะนำให้ผู้ประกันตนเบิกทีเดียวตอนเบิกค่าคลอดก็ได้ค่ะท่านเหมา
อืม
อืม
จ่าย
ถ้าเออ
1,500 บาทเลย จะได้ไม่
ค่ะ
เนาะ
ต้องเดินทาง
มันสะดวกดีนะ
ไปกลับใช่ค่ะ
อืม
ทีเดียวเลยก็
ค่ะ
พิจารณาเอาแล้วกันนะครับเราแนะนำเป็นว่าถ้าหากว่าจะเบิกค่าตรวจค่าฝากครรภ์เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ทีเดียวรวดเดียวเลยหมื่น1,500ไปเลย
ค่ะ
จะสะดวก
1,500ทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
อ่ะ
แล้วกรณีที่สามีและภรรยาเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่จะเบิกได้ยังไงคะใครเป็นคนเบิกคะ
เออ เอายังไงดีตรงนี้แนะนำยังไงดีครับ
อืม
ก็จริงๆเบิกได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ว่าคำแนะนำเจ้าที่ก็ต้องให้ผู้หญิงใช้สิทธิ์ก่อนนะ
หญิง
อืมอืมอืม
ท่านเพราะว่าเมื่อกี้ที่นำเรีย
ความเป็นแม่ไง
ค่ะค่ะ
เออ
นแต่เบื้องต้นว่ามันมีเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการ
ใช่
อ๋
คลอด2ครั้งเนี่ยค่ะ
50% นะ
อก็คือ
ค่ะ
เป็นคนเบิกคลอดไปด้วยแล้วก็เบิกเรื่องของการหยุดงานไปด้วย
เงินสงเคราะห์
อ่า
การหยุด
อ่า
คือสองครั้งแรกเนี่ยควรเป็นผู้หญิงเลย
งานที่จะให้เบิกค่ะ
อ่าอ่า
นะ
สองครั้งแรกเนี่ยท่านค่ะ
สองท้องแรกเนี่ยแนะนำเป็นผู้หญิงเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ท้องสามไปแล้ว
อ่า
ก็ไม่เป็นไรจะเป็นผู้ชายก็ไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไรค่ะ
อือหือ
อย่างนั้น
ก็
ชัดเจน
อือหือ
นำเรียนท่านว่าเวลา มีไปยื่นเบิกเป็นผู้ประกันตนผู้ชายนะคะเจ้าที่จะถามทุกครั้งว่า
ครับ สามี
ภรรยาทำงานหรือไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
นะคะ
อ๋อ
ทางนี้ก็จะถามก่อน
อ่า
ค่ะ
เจ้าที่ถามเขาบอกว่าทำก็ต้องแนะนำว่าให้ภรรยามายื่น
ภรรยาดี
มาเบิก
ค่ะ เพราะว่า
กว่ามายื่นดีกว่า
นะ
จะได้ยอดเงินเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดอีกก้อนหนึ่ง
อืม ใช่ บวกให้
อืม
ค่ะ เพราะบางครั้ง
อืม
อืม
จะอาจจะไม่ทราบก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็จะแนะนำ
นี่ดี
ค่ะ
ไปค่ะ
เราก็แนะนำไปจะได้สะดวกแล้วก็
อ่าอ่า
เป็นก้อนเดียวไปเลยไม่ต้องยุกขยุกขยักกันทำสองคนสองเรื่อง
ค่ะ อา แต่ก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าผู้ชายเป็นคนเบิกค่าคลอดแต่ว่าผู้หญิงเบิกหยุดงานได้ไหมคะ
จะยุ่งยาก
มันจะ
มันขัดแย้งกันเนาะ
ก็ ได้มันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะท่าน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็เลยแนะนำแบบนั้น แต่ว่าบางครั้ง
อืม
ผู้ประกันตนชายก็ยืนยันว่า
ต้องการจริงๆ
อืม
ขอเบิกเองนะ
ถ้าเขายืนยันเราก็ทางประกันสังคมก็ยินดี
อืม อือฮึ
แต่ถ้าหากว่าเราแนะนำให้เป็นผู้หญิงเบิกสองครั้ง
อืมอืมอืม
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะมาทางเจ้าที่แนะนำเพราะวงเงินตรงนี้อีกตั้ง20,000กว่าบาทนะท่าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ 3 เดือนน่ะ
อืมอืม
ในเงิน
สามเดือน
อ๋อ
สงเคราะห์ใช่ค่ะ
50%น่ะ
ค่ะ
เออครับ
อา
ถ้าคน
ผม
ค่าจ้าง10,000ก็ตั้ง 15,000ใช่ไหมท่าน
อืม
เพราะว่าครึ่งหนึ่งมัน5,000
ใช่ ใช่
ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะและใน
ใช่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 
ก็ต้องให้สิทธิมากกว่าค่ะ
กรณีที่ เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสล่ะคะจะเบิกค่าคลอดบุตรได้ไหมคะ
ค่ะ
เออ
เอ่อ กรณีสิทธิกรณี
ไอ้ตรงนี้
ผู้
คลอดบุตรเนี่ยให้เบิกได้ค่ะท่านอันนี้หมายถึงว่ากรณีที่ภรรยาไม่ได้ทำงาน
อืมอืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าภรรยาใช้สิทธิ์ให้กับตนเองเราก็ไม่ได้ดูหมายถึงว่ากฎหมายไม่ได้บอกไว้ว่าต้องจดทะเบียนหรือไม่แต่อันนี้จะเป็นกรณีที่ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายดิ
ทำงานเป็นผู้ประกัน
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
ตนผู้หญิง
ใช่
อ่า
เป็นแม่บ้านให้เบิกค่ะท่าน
ผู้หญิงไม่
ให้เบิกใช่ไหมคะไม่
ให้เบิกแม้
ให้เบิกได้
ได้เรียกไม่
กระทั่ง
ถึง
ได้
ไม่มีทะเบียนสมรสก็ให้เบิก
แม้
ก็ให้เบิกใช่ไหม
ใช่ไหม
ให้เบิกได้แต่ว่าต้องมีเอกสารเพิ่มเติมคือกฎหมายเพิ่มเติมว่าจะต้องมีหนังสือรับรองว่า
คะ
อยู่กิน เป็นสามี
ฉันสามี
อืมต้องมีหลักฐาน
ภรรยาโดยเปิดเผย
อ๋อ
มันมีเอกสารอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งฉบับนะคะ
เออ เออ ก็จะได้
ก็
ใคร
สิทธินั้น
ให้ภรรยา
เอกสารนี้ไปทำเองได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีคนรับรอง
<laughs> ใครจะเป็นคนรับรองคะ
หนังสือมีแบบฟอร์มที่ประกันสังคมค่ะ
ระบบราชการ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ระบบราชการจะมีหนังสือรับรองอยู่
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ให้ภรรยาลงนาม
ว่ามีใครมีใครมีใครบ้างมีใครเป็นพยานบ้างมีใครลงนามบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมยังไม่เคยนะ
ใช่ค่ะก็ให้เบิกได้
มามองหน้าผมผมยังไม่เคย
รู้ รู้สึกรู้
แต่ผมประเมินว่ามันต้องเป็นแบบนั้น <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ตรวจ
ค่ะ
เออแหมมามองหน้ากันเลยเพราะว่ารับรองพัญญาไม่ได้จดทะเบียน
ก็ให้ค่ะ
ไม่นึกว่ารับรองมาหลายคน
สมรส <laughs> ยังยังยัง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เออ
อาจจะเป็น รุ่นใหม่นะคะท่านผู้ประกันตนรุ่นใหม่ทางเจ้าที่ก็แนะนำว่าให้จดทะเบียนสมรสเพราะว่าบางมันจะมีสิทธิกรณีสงเคราะห์
ครับ อ่าฮะ ใช่ใช่
อืม
บุตร
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องที่เขาต้องรับไปให้บุตรอีก
ใช่
อืม
หลังจากที่เบิกค่าคลอดแล้วก็จะมีเงินสงเคราะห์บุตรรายเดือน
ไปจดซะเออ
อืมฮึอืมฮึ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยกฎหมายระบุว่าจะต้องจดทะเบียนสมรสค่ะท่านก็จะพยายาม
ใช่
อืม
แนะนำค่ะ
ค่ะ
แต่คนรุ่นใหม่อะบางทีแนะนำแล้ว
อืม
ไม่ยอมจด
ก็
ดื้อ
เขาไม่อาจจะมี
อืมเขาไม่จด
เขามอง
เหตุผล บางประการ
เอออาจจะมีผลส่วนตัวบางประการก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
นะแต่ว่าเราก็ให้ตามสิทธิ์
ค่ะ
และเอกสาร
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
เท่านั้นอ่า
อืมอืมค่ะ
ครับ
<laughs> ในกรณีที่แท้งบุตรล่ะคะ
เออแท้ง
เบิกค่าคลอดได้ไหมคะ
ก็ ถ้าบุตรที่มีอายุครรภ์เกิน
ต้องดูอายุไหมเนี่ยเออ
อืม
28 สัปดาห์นะคะไม่ว่าจะ
อืม
แท้งหรือคลอดแล้วเสียชีวิตก็ตามค่ะท่าน
อืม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 ค่ะ
เออ
ก็ถ้าเกินอายุ28 สัปดาห์ก็ต้องดูจากใบรองแพทย์จากโรงพยาบาลเป็นหลักนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าเกินเราทางหลักเกณฑ์ก็สามารถเบิกให้ได้ตาม
เจ็ด เจ็ด เออ
ก็คือ
เจ็ดเดือน
จำนวนเงินในเบื้องต้นนะคะ
7 เดือนท้อง7
ต้อง
เดือนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้สิทธิ์ค่า
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องให้
ทำคลอด
ได้สิทธิ์
ผู้ประกันตนเนี่ยขอใบรับรองแพทย์ซึ่งแพทย์ต้องระบุจำนวนสัปดาห์ที่ตั้งครรภ์
ค่ะใช่ค่ะ
อืมใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะท่าน
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะ
อ่ะไปต่อคำถามเลย
ในกรณีที่ลาออกจากงานแล้วผู้ประกันตนหรือว่าภรรยาผู้ประกันตนเนี่ยคลอดบุตรจะใช้สิทธิ์เบิกกรณีคลอดบุตรได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ในเรื่องกรณีลาออกจากงาน ใน กฎหมายกำหนดว่าทางประกันสังคมจะให้การดูแล ภายใน6 เดือนนับจะออกจากงานค่ะท่านมี4 กรณี
ค่ะ
เจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตาย
อืม
อืมอืม
อือฮึ
ก็คือ4 กรณีนี้ถ้า เมื่อออกจากงานแล้วสามารถ คุ้มครองต่อ6เดือนค่ะคลอดก็
อืม
อืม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 
เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เงื่อนไขที่2ก็คืออันที่1จะต้องคลอดบุตรภายใน6เดือนนี้อันที่2ก็คือต้องไปดูว่าณเดือนที่คลอดช่วง6เดือนนั้นเนี่ยย้อน15เดือนมีเงินสมทบครบ5เดือนหรือไม่
จ่าย
อืม
อะค่ะ
เข้าสู่เดิม 5 ใน
ค่ะค่ะค่ะ
15เหมือนเดิม
ก็คือ ก็เบิกได้ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะตรง
ท่านค่ะ
ครับผม
ตามการปรับตามหลักเกณฑ์ก็สามารถเบิกได้
อ่า อ่า
นะคะ
เบิกได้ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าผู้หญิงที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา39คลอดบุตรจะมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อเป็นการคลอดบุตรได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้ค่ะท่านก็คือได้ค่าคลอ
อืม
ดบุตรเท่ากันก็คือ 15,000 บาท
ค่าทำคลอด 15,000
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เงินสงเคราะห์การหยุดงานเนี่ยจะ
แล้วก็เงินสงเคราะห์ 50%
อืม
เหลือ 7,200 เนื่องจากตัวฐานค่าจ้างของผู้ประกันตนมาตรา39เนี่ยเราใช้ฐานค่าจ้าง
เออ อ๋
อ
4,800 บาทนะท่าน
ืมค่ะ
ออ๋อ
ทีนี้พอ 50% ของ 4,800 ก็เท่ากับ 2,400 คูณ3เท่ากับ 7,200 ค่ะ
อืม อืม อ๋อ
อ่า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 
อ๋ออ๋อสูตรคำนวณในการคิดต่างกัน
อันนี้เป็นมาตรฐานเลย
ค่ะแต่เบิก
fix เลยนะ
เท่ากันเท่
ได้
อันนี้คนมาตรา 39จะ
ากันค่ะท่าน
ค่ะ
ได้เท่ากันหมดเลย
อ่าอ่า
ค่ะเท่ากันหมดค่ะ
3 เดือน 7,200นะครับ
ค่ะอ๋อแล้วกรณีที่คลอดบุตรเป็นแฝดล่ะคะจะได้รับสิทธิ์ไหมคะ
โอเคครับ แฝดเออ ตรงนี้มีอะไรพิเศษไหม
สิทธิ์
ถือ
แฝด
ยังไง
เป็น ค่าคลอดเนี่ยถือว่าหนึ่งเดียวค่ะท่านเพราะถือว่าเป็นการคลอดบุตรครั้งหนึ่ง
เหรอ คลอดสองครั้งนะท่านผู้ตรวจมันไม่ได้ทีโบะเดียวสองคนนะมันโบะละคนนะ
ค่าคลอดให้หนึ่งค่ะท่าน
แต่ค่าคลอ
เหรอ
แต่ว่า
ดคิดเป็นครั้งเดียว
สงเคราะห์บุตรให้สองค่ะท่านแต่ว่า
เออแต่หมอเขาเหนื่อยสองหนนะเนี่ยหมอเขาเหนื่อยสองหน
อ๋อสงเคราะห์บุตรให้สอง
คนคลอดก็เบ่งสองหนแต่ว่าเราให้ครั้งเดียวโอเคโอเคอ่ะเข้าใจอ่ะ
ให้ครั้ง
ค่ะ
ก็ยังดีโอ
เดียวค่ะท่านค่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
เคครับ ถึงจะแฝดสามแฝดสี่อะไรก็
ก็คลอดครั้งเดียว
15,000
ก็ถือว่าหนึ่งเป็นการ
อ่าหนึ่ง
อ๋อค่าใช้จ่ายมัน
คลอดหนึ่งครั้ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบแล้วกันเนาะโอ
เป็นครั้งเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เคครับ
ค่ะ
แล้วเอกสารใน
อ่า
ค่ะ
การขอรับค่าคลอดบุตรมีอะไรบ้างคะ
เอกสารก็จะเป็นแบบคำขอรับและท่านแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนซึ่งเราตอนนี้ก็ยังใช้แบบสพส 2-01 อยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะกรอกข้อมูลพร้อมลงลายมือชื่อ
อืม
แล้วก็ถ่ายสำเนาสูติบัตรของบุตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตน
อือฮึ
ครับ
แนบมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพราะว่าขณะนี้เราไม่ได้จ่ายเงินสดหรือว่าจ่ายเช็คให้แล้วใช้วิธีโอนเข้าบัญชีจะได้สะดวกนะคะท่าน
อืม อืม ใช่ใช่ต้องมีหน้าบัญชีมา
อืม
ก็
ด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าผู้ชายก็เพิ่ม สำเนาบัตรประชาชนของภรรยาแล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสถ้าไม่มีก็อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นคือหนังสือรับรองของผู้ประกันตน
อืม ครับ
กรณีไม่มีทะเบียนสมรสเพิ่มเข้ามาค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
ทีนี้เอกสารที่เพิ่มถ้ากรณีฝากครรภ์ 1,500 บาท ก็จะเป็นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนเช่นเดียวกัน 2-01 แล้วก็ใบรับรองแพทย์หรือสมุดฝากครรภ์นะท่าน
ครับ
อือ
ครับ
แล้ว
ฮึ
ครับ
ก็ใบเสร็จรับเงินนะคะก็สะดวกมากๆขณะนี้เราก็ให้ผู้ประกันตนสามารถยื่นเบิกได้สบสทั่วประเทศ
อืม
อืม
หรือถ้าไม่มาด้วยตนเองให้ใครมายื่นให้ก็ได้ค่ะเงินก็
อืม
อืม
โอนเข้าบัญชีอนาคตอันใกล้นี้ท่าน
ครับ
ก็สามารถให้ผู้ประกันตนยื่นผ่านเว็บไซต์ยื่นเบิกและรอรับเงินที่บ้านได้เลย
โอ
อ๋
อีกนิดเดียวนะคะ
้ยรออีกหน่อยรออีกหน่อยหนึ่ง
อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ระบบ ทางอินเทอร์เน็ตจะใช้งานได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ครบถ้วนเลย
ค่ะ
ค่ะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแล้วก็
ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดิน
สะดวกมากๆ
ทาง
ทาง
เงินก็โอนเข้าบัญชี
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ต้องเจอหน้ากันแล้ว
สะดวก
ค่ะค่ะ
เอออ้าวก็สะดวกดี
ก็เป็นยุคสมัยใหม่นะคะ
อืม
เออครับผมครับผมมีอะไรจะฝากถึง
อืมค่ะ
สิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรเพิ่มเติมไหมครับท่านผู้ตรวจครับ
ค่ะค่ะ กรณีคลอดบุตรก็ไม่ซับซ้อนนะคะท่านตามหลักเกณฑ์ที่นำเรียนมาแต่ฝากท่านผู้ฟังว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบเรื่อง
ครับ
ค่าฝากครรภ์นะคะ
เออเออเออ
อืม
1,500 บาทนั่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านเช่นเดียวกัน
อืม
นะคะแต่ว่าเมื่อไปถึงสบส
อ่า
ส่วนใหญ่เจ้าที่ก็แนะนำเพิ่มเติมขอให้ท่านเตรียมเอกสารไว้ครบถ้วนนะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็หากค่าฝากครรภ์เนี่ยหากท่านไม่ต้องเดินทางไปหลายๆครั้งก็สามารถรวบทีเดียวตอนไปเบิกค่าคลอดก็ได้ค่ะท่านค่ะ
ครับ ได้
อืม
มีนิดหนึ่งท่านผู้ตรวจครับ
ค่ะ
สมมุติว่าไอ้เรื่องค่าฝากครรภ์เนี่ย
อืม
จะตั้งสมมติตั้งคนเนี้ย นางเอเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาทีเดียวเลย
อืม
ทั้งทำคลอดด้วยเลยเผอิญ
ค่ะ ค่ะ
ไปแท้ง
อืม
ไปแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดแท้งล่ะเอาแท้งแล้วกันกรณีแท้ง
ค่ะค่ะ
แท้งก่อน7 เดือนกับหลัง7 เดือนมันจะมีสิทธิอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ให้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเอกสารในเรื่อง ฝากครรภ์เนี่ยเราไม่ได้ย้อนไปดูเรื่อง เกิน28อะไรนั่นหรือไม่นะคะเราก็สามารถให้เบิกได้นะคะ
อ่า อ๋อก็เหมาได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะค่ะก็ต้องไป
อืม
อ๋อ
ดูว่าหลักเกณฑ์อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นว่าขณะนั้นเนี่ยอายุครรภ์เท่าไหร่เพราะว่าใน 1,500 บาทเนี่ย
เออเออไปดูหลักเกณฑ์ตรงนั้นเออเออ
อืมอืม
เรามีแยกตัวเงินไว้แล้วนะคะว่า
อ๋อ
อืม
ไม่เกิน12สัปดาห์ก็ได้ไม่เกิน 500 อะไรเงี้ยนะ
ได้เท่าไหร่โอเค
อืมค่ะ
คะ ค่ะ
ก็ไปเบิกย้อนหลังเอา
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรา3 เดือน5 เดือน7 เดือนก็จะมีตัวเลขของค่าฝากครรภ์เป็น
ค่ะ
อืม
ตัวเลขอยู่นะครับแต่ว่าได้สิทธิ์เบิกอยู่นะครับ
อืมค่ะ ค่ะและมีเรื่องเน้นย้ำด้วยนะคะว่าการคลอดบุตรในผู้ประกันตนสามารถไปคลอดที่ใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลที่เลือกตามสิทธิประกันสังคมกรณีเจ็บป่วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะท่าน ใช่ค่ะ ค่ะ
เหรอ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปคลอดที่โรงพยาบาลใดก็ได้ค่ะท่านบางท่านอาจจะ
อั้นไปไม่ได้อั้นไป <laughs> อั้นไว้ไปคลอดที่โรงพยาบาล
ไม่จำเป็นใช่ไหมคะจะคลอดที่ใดก็ได้
บางท่านอาจจะกลับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยท่านเพื่อไปอยู่กับ
เออ
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่
ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่
ปู่ย่าตายายจะได้ดูแลให้ไง
อ่าอ่า อ่า
ไปคลอดต่างจังหวัดก็ได้เลยค่ะเบิกเพราะว่าเราไม่ได้ดู
ก็ เหมา
อืมอืม
ว่าท่านเหมาจ่ายใช้คำว่าเหมาจ่ายค่ะ
เบิก ก็ยังที่บอกไปไง
อ่า
คลอดกับหมอตำแยอะ
อ่าอ่า
ยังให้เลย 15,000
อ่า
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็สามารถเบิกให้ได้ค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน โอเคครับ
ค่ะโอเค
แล้วคลอดกับหมอตำแยไม่มีใบเสร็จเบิกได้ไหม
ก็ เพราะว่าตรงกรณีคลอดเราไม่ได้ให้นำใบเสร็จมาเบิกนะคะท่าน
อ๋อไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องใช้ใบเสร็จ
กรณีคลอดก็ใช้
แล้วนำหลักฐานอะไรที่
เออ อ่ะ
เอกสารมันก็จะมีสูติบัตร
แสดงว่ามีการคลอด
สูติบัตร
นะคะท่าน อ่า
ใบเกิดของลูก
อ๋อ ถ้าแท้งก็ไม่มีทำยังไงคะ
อ่า ถ้าแท้งถ้าเกิน28 สัปดาห์เมื่อกี้ที่นำเรียนแล้วว่าใช้ใบรับรองแพทย์
ก็เอาใบรับรองแพทย์ อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
โอเค
จ้ะ
ต้องมีหลักฐานอะไรสักอย่างที่แสดงเนาะค่ะ
มันมีระเบียบอยู่ อ่า
ค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ตรวจมีคำถามมานิดนึง
ค่ะ
คุณจิราภาถามมา บอกว่ามาตรา40ลดราคา ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป 3 เดือนถึงกันยายนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ในใช่ค่ะแต่ว่าในเรื่องมาตรา40ตอนนี้เรา อาจจะรอ เขาเรียกอะไรประกาศในราชกิจจาค่ะท่าน
ราชกิจจาป่ะ อ๋
อืม
นิดนึงแต่
อ
ค่ะ
ก็มีการลดใช่ค่ะลดทีนี้มันอาจจะ
รอ
ผู้ประกันตนยังไม่
เวลา
อา
สะดวกเท่าที่ควรนะคะเพราะว่าตัวนี้ราชกิจการ
อืมเพราะมี
รอราชกิจจานุเบกษานิดนึงนะ
ให้เรียบร้อยก่อน
รอราชกิจจานุเบกษานิดนึงค่ะท่านเนาะ
เออ
อืมค่ะมีคุณพยอมยังบอ
อ้าว
แล้วก็
กว่าเขาส่งเป็นปีเขายังไม่ได้ลดก็คือต้องรออาอาอา
ส่งเป็นปีส่งไปเลยเดี๋ยวลดให้เดี๋ยวจ่ายคืนให้ทีหลังไม่ต้อง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ห่วง
ค่ะ
อือฮึค่ะ
นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจ่ายคืนให้ค่ะท่าน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโอเค
แล้วก็กำลังดูว่า
อือฮึ
อ่า
อาจจะมีระบบที่สะดวกที่จะให้ผู้ประกันตนจ่ายคืนได้ซึ่งประกัน
อ่า
อืม
สังคมก็ดูอยู่
เออครับ
ก็ฝากตอนท้ายนิดนึงอาจจะมีเวลาอีกนิดนึงท่านพอดี
เชิญครับ เชิญครับ
ค่ะ
ในเรื่องมาตรา40เนี่ยค่ะ
เชิญครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ประกันตนที่สมัครไว้แล้วอาจจะ ช่วงที่ประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยาก็ตามท่าน
อ่า
เยอะมากๆจำนวน
อืม
เยอะเยอะตอนนั้นขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย
ที่ของเราที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่า
ค่ะค่ะ
เออ
ใช่ค่ะท่านแต่ว่ามันจะมีผู้ประกันตนบางท่านที่ไม่ได้จ่ายเงินต่อเนื่องก็น่าเสียดายเพราะว่าในส่วนของสิทธิประโยชน์มาตรา40เนี่ยเราก็จ่ายไปในหลายๆเรื่องขอ
อืม ค่ะ
ครับ
เน้นย้ำว่าหากท่านฟังอยู่เนี่ยขอให้ท่านไปจ่ายเงินช่องทางการจ่ายเงินก็สะดวกมากๆค่ะท่านไปที่เซเว่นใกล้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้
บ้านไปตู้บุญเติมไปอะไรก็ได้นะคะ
ก็ได้
ค่ะจ่ายให้ต่อเนื่อง
ก็ไปดูเพราะว่า
ค่ะ
บางทีท่านรับเงินเยอะ
เสียดายสิทธิ์น่ะ
อืม
เสียดายสิทธิ์ใช่ค่ะท่าน
เออ
แล้วก็ถ้าท่านยังไม่สมัครอยู่ก็สามารถ
สมัครได้
ไปสมัครได้ก็
อา
เออ
ผ่านทางเซเว่นทั้งสมัครและจ่ายเงิน
ค่ะ
สมัครผ่าน1506ก็ได้สะดวกมากๆ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
นะคะก็ฝาก
ครับ
ตอนนี้จ่าย
ผู้ประกันตนอีกหนึ่งมาตราที่นอกเหนือจากมาตรา33กับ39ท่านก็คือ
ตอนนี้ก็จ่าย
เออ
กลุ่มแรงงานนอกระบบ
เต็มไปก่อน
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
จ่ายเต็มไปก่อน
นอกระบบเชิญเลยนะ
อืม
สิทธิประโยชน์มากมากมายเลยนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุ้มนะฮะจ่ายไม่กี่สตางค์ครับ
อืม
ดูว่าจะดูเรทไหนที่เราจ่ายได้
ค่ะ
และจะมีสิทธิคุ้มครองด้วยนะ
ก็
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะท่านก็ทางเลือก3ทางเลือก70
ครับผม
100 300ก็อยู่ที่ท่านเลือก
ใช่
อืม
กำลังของเราตามกำลังเรา
ก็ช่วงนี้
ค่ะ
กำลังลดเงินสมทบอยู่ด้วยนะคะ
เออ แล้วเงิน
ค่ะ
ก็
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเดี๋ยวก็คืนมาให้เราทีหลัง
เชิญชวน
อืม
ใช่ค่ะท่านค่ะ
ใช่ไหมเออนะมันดีกว่ากันนะครับดีเยอะเลยละก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ตรวจมารสี
ค่ะ
ใจรังสีอย่างยิ่งเลยครับท่านครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทางรายการด้วยค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดี
อ่า
ขอบพระ
ค่ะ